ไม่ใช่ อีกร้าน เข้าประตูนี้ใช่ไหม เคยเล่นเกมสามตัวหรือเปล่าครับ เซิร์ชได้รับเฮกราน bone นะครับ เราได้กระดูกมาแล้ว สวัสดีที่เซิร์ชนะครับ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งนิดนึงนะตอนนี้ ขอแปลแป๊บนึง ขอแปลแป๊บนึง โอ้ ฉัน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 ชอบมากเลย นี่มันเฮกราน กระดูกเฮกรานนี่นะ แม่งพูดพอๆกับคิดเลยมึน คุณเดชนรงค์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ น้อง Poshulก็เข้าร่วมปาร์ตี้แล้ว